ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ใจกลางป่า อาชีพหลักของชาวบ้านคือการทำไร่ข้าวโพด แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผลผลิตกลับลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะโรคระบาดที่ไม่ทราบสาเหตุ ชาวบ้านต่างพากันเป็นทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไร วันหนึ่ง นักวิจัยพันธุกรรม ชื่ออาริยา ได้เดินทางมาสำรวจพืชในหมู่บ้านแห่งนี้ เธอสนใจในความหลากหลายทางพันธุกรรมของข้าวโพด และต้องการหาวิธีช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบปัญหา อาริยาจึงได้คิดนำเทคนิคที่เธอเรียนรู้จากการศึกษามาใช้ในการวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้น นั่นก็คือ เทคนิค AFLP ซึ่งเป็นเทคนิคในการศึกษาพันธุกรรมที่สามารถตรวจสอบความแตกต่างในสายพันธุ์ต่างๆได้
สวัสดีครับคุณนักวิจัย
สวัสดีค่ะ มีอะไรเหรอคะ
ไม่ทราบว่าปัญหาโรคระบาดที่เกิดขึ้นในข้าวโพด คุณพอจะมีวิธีแก้ไขปัญหานี้ไหมครับ
ฉันคิดแล้วว่าฉันจะใช้เทคนิค AFLP เพื่อตรวจสอบความแตกต่างในสายพันธุ์ข้าวโพด และนำไปวิเคราะห์หาความแตกต่างของสายพันธุ์ที่ต้านทานโรคได้
หึ AFLP คืออะไรเหรอครับ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟัง AFLP ย่อมาจาก Amplified Fragment Length Polymorphism ซึ่งเป็นมาร์กเกอร์ชนิดหนึ่งที่ใช้แยกความแตกต่างของสิ่งมีชีวิต โดยดูจากความแตกต่างของขนาดแฟรกเมนต์หลังจากที่ทำการเพิ่มจำนวนด้วยกระบวนการ พี ซี อาร์
แล้วหลักการของ AFLP ล่ะครับ เป็นยังไง
หลักการของ AFLP มี สาม สเต็ปค่ะ สเต็ปที่ หนึ่ง Digestion and Ligation คือการนำจีโนมิก ดี เอ็น เอ ที่สกัดแล้วมาตัดด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะ สอง ชนิด ให้เป็นแฟรกเมนต์สายสั้นๆ โดยให้ปลายสายเป็นแบบ Sticky End และนำอะแดปเตอร์ที่มีความจำเพาะมาต่อบริเวณปลายหัวท้ายของแฟรกเมนต์ สเต็ปที่ สอง Amplification คือการออกแบบ Primer Reverse และ Forward ให้เป็นเบสคู่สมกับอะแดปเตอร์ โดยมีการเติมเบสหนึ่งตัวที่ Primer หลังจากนั้นนำไปทำ พี ซี อาร์ รอบที่ หนึ่ง ต่อมาเติมเบสสองตัวที่ Primer แล้วทำ พี ซี อาร์ รอบที่ สอง ซึ่งการค่อยๆเติมเบสจะเป็นการช่วยเพิ่มความจำเพาะของ Primer ทำให้ช่วยลดแถบ ดี เอ็น เอ ให้น้อยลง สเต็ปที่ สาม Visualize of Banding Pattern คือการแยกขนาด ดี เอ็น เอ โดยใช้ Polyacrylamide Gel Electrophoresis จะได้แถบ ดี เอ็น เอ ที่ต้องการประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย แบนด์
แล้วสาเหตุที่ทำให้แถบแบนด์ของดีเอ็นเอขึ้นแตกต่างกัน มีสาเหตุมาจากอะไรบ้างเหรอครับ
สาเหตุมีด้วยกัน สาม อย่างค่ะ โดยดูจาก Polymorphism หรือความแตกต่างของแถบที่เกิดขึ้น สาเหตุแรก Point Mutation หมายถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงของลำดับเบสที่ Restriction Site ซึ่งในปกติที่ไม่เกิด Point Mutation จะปรากฏแถบขึ้นมา ในที่นี้คือขึ้นมาสองแถบให้เห็น แต่ถ้าเมื่อเกิด Point Mutation แล้ว จะทำให้ Primer ไม่สามารถจับกับ ดี เอ็น เอ แม่แบบได้ เมื่อนำไปตรวจสอบจะส่งผลให้ไม่ปรากฏแถบขึ้นมาให้เห็น สาเหตุที่ สอง Insertion หมายถึงการเพิ่มขึ้นของลำดับเบส ส่งผลให้ขนาดของแฟกเมนต์ใหญ่ขึ้น เมื่อเทียบกับแฟกเมนต์ที่ไม่มีการเกิด Insertion ซึ่งเมื่อนำมาตรวจสอบ แถบที่มีการเกิด Insertion จะอยู่เหนือแถบปกติ และสาเหตุที่ สาม Deletion หมายถึงการหายไปของลำดับเบส ส่งผลให้ขนาดของแฟกเมนต์เล็กลงเมื่อเทียบกับแฟกเมนต์ที่ไม่มีการเกิด Deletion เมื่อนำไปตรวจสอบ แถบที่มีการเกิด Deletion จะอยู่ด้านล่างแถบปกติ นอกจากนี้ AFLP ยังมีทั้งข้อดีและข้อด้อย โดยข้อดี หนึ่ง สามารถทำซ้ำได้ ทำให้ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือและความคงที่ของแถบที่เกิดขึ้น สอง ในการทำ AFLP แต่ละครั้ง จะได้ข้อมูลของแถบ ดี เอ็น เอ จำนวนมาก สาม ไม่จำเป็นต้องรู้ซีเควนซ์ของตัวอย่างที่นำมาทดสอบ สี่ นำไปใช้ได้กับทุกสิ่งมีชีวิต ขนาดของจีโนมใดๆก็ได้ โดยการเพิ่มจำนวนเบสให้กับไพรเมอร์ ส่วนข้อด้อย หนึ่ง เป็น Dominant Marker คือไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างโฮโมไซโกตและเฮเทอโรไซโกตได้ สอง ขั้นตอนในการทำมีความซับซ้อน ยุ่งยาก หลายขั้นตอน และ สาม เป็น marker ที่มีราคาแพง ฉันอธิบายจบแล้ว คุณเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ ขอบคุณมากมากนะครับที่อธิบายให้ฟัง
อาริยาเริ่มจากการเก็บตัวอย่างข้าวโพดหลายสายพันธุ์ในหมู่บ้านและรอบๆบริเวณ เพื่อนำไปวิเคราะห์หาความแตกต่างของสายพันธุ์ที่ต้านทานโรคได้
A few moments later.
อาริยาพบว่ามีสายพันธุ์ข้าวโพดบางชนิด มีลักษณะทางพันธุกรรมที่ต่างจากสายพันธุ์อื่นๆ ซึ่งมีความทนทานต่อโรคระบาด ด้วยการใช้เครื่องหมาย AFLP ทำให้อาริยาสามารถบ่งชี้ชัดเจนถึงยีนที่เกี่ยวข้องกับความต้านทานโรค เธอนำผลลัพธ์นี้กลับไปยังหมู่บ้าน และเสนอแนวทางให้ชาวบ้านเริ่มปลูกข้าวโพดสายพันธุ์ที่ต้านทานโรคได้ นอกจากนี้ เธอยังแนะนำให้พัฒนาสายพันธุ์นี้ร่วมกับข้าวโพดท้องถิ่น เพื่อเพิ่มความหลากหลายทางพันธุกรรม และความทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง เวลาผ่านไป ข้าวโพดที่ได้รับการปรับปรุงสายพันธุ์เริ่มออกผลดีขึ้น โรคระบาดที่เคยทำลายพืชผลเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัด ผลผลิตของหมู่บ้านกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง ชาวบ้านต่างยกย่องอาริยาว่า เธอคือผู้ที่นำแสงแห่งความหวังกลับมา ด้วยความสามารถของเครื่องหมาย AFLP ที่ช่วยรักษาผืนแผ่นดินและอนาคตของพวกเขา
ทุกคนรู้ไหมคะว่า AFLP มีการนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่น ใช้ศึกษาความหลากหลายทางพันธุกรรม และโครงสร้างประชากรของสิ่งมีชีวิต รวมถึงใช้จำแนกในการระบุชนิดของสิ่งมีชีวิต และใช้ศึกษาการกระจายตัวทางภูมิศาสตร์ของสิ่งมีชีวิต โดยการใช้ประโยชน์ที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นำมาจากงานวิจัยเรื่อง Exploring Genetic Diversity, Population Structure and Phylogeography in Paracoccidioides Species Using AFLP Marker ซึ่งศึกษาในเชื้อรา พาราคอกซิโดอิดี
แต่ในเรื่องสั้นนี้ที่ได้จบไปนะคะ เทคนิค AFLP ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์พันธุกรรมพืช เพื่อแก้ไขปัญหาทางการเกษตร การใช้เทคโนโลยีนี้ช่วยเพิ่มผลผลิตและป้องกันโรคที่ทำลายพืชผลในชุมชน ซึ่งเทคนิค AFLP ยังมีประโยชน์อีกมากมายนะคะ หวังว่าประโยชน์ของ AFLP ที่พวกเรายกตัวอย่างมาจะให้ความรู้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยค่ะ